จากสาร
Why?
ปราศจาก
ปราศจาก
สารเคมี
สารเคมี
อืม
ทุกคนซื้อแล้วนะคะ massage ครีม
อืม gamin นี่ you know I know นี่ อันนี้กูดจริง ๆ
I know.
กูดจริง ๆ
I know.
because ชาลินเฮ้ยพี่ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันนี่นานเท่าไหร่แล้วหนึ่งปีแล้วนะครับผมผมได้ร้องแต่เป็นกลิ่นแรกอะผมบอกให้เลยว่าตัวเนี้ยคือตอนแรกผมได้มาแล้วผมก็คือตอนนั้นอะช่วงที่ผมแบบออกกำลังกายหนักมากแล้วคือแบบเฮ้ยพอมันทาปุ๊บอะเจ๊ผมพูดเรื่องจริงนะพอสมมติใครออกกำลังกายมาแล้วคุณมาทาเนี่ยผมยังอยากได้คำยืนยันจากเพื่อนๆที่เดี๋ยววันนี้ใครช่วยอุดหนุนไปใช่ปะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันช่วยจริงๆพี่ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันอธิบายยากแต่เนี่ยมันคำต้องห้ามเยอะขนาดเนี้ยบอกเข้าไปดิเตีย
어, 금기된 단어를 이렇게 많다고 해요.
ทุกอย่างเนี่ยเป็นสรรพคุณที่มีอยู่ในนี้
그냥 아 예 그 이런 것들이 다 이
오
อืม
효과인데 말할 수가 없는 상 태예요.
오 호
อืมโอ้โหเป็นไงล่ะโอ้ยกูดเลยอ้าวลืม forgot forget ป้าแตงแล้วเออ
น้องพี่
อ่ะให้ดูเนื้อครีมก่อนเดี๋ยวค่อยฟังป้าแตง
มีเงาตะคุ่มตะคุ่ม
อืมดูดูดูเนื้อครีมอุ้ยเข้าตาเตี๋ยป่ะวะกลิ่นหอมหอมจริงไม่ต้องทำตกใจเยอะมากเอาหอมธรรมชาติ
음, 어, 이, 이- 이거 뭔가 시 소춘, 소춘. 험 소춘, 뭔가,
กินได้บอกเขากินอร่อย <laughs> ต้องบอกให้ว่าวันนี้นะครับผมแอบพาเขาไปเดินไปเดินเที่ยวมาก่อนพี่แถวคูบอลนั่นแหละ
음,
แล้วผมก็ต้องคอยหันบอกเขาตลอดว่า no big sound no big sound <laughs>
맞아요, 맞아요.
น่ารักเดินแล้วชอบมากชอบป่ะ today
Today, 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 날락날락.
ไอไออมห่านหงภาษาเกาหลีพูดว่าอะไรนะ
Today, 가민, 가민 big sound. 어, 어, 가민 디자이
โอ้โห
자, 가민, 가민, please be quiet. 아, 가민,
โอ้โห
가민, 참, 참, 가민 디자이 마 마.
ห่าน หงเขา
자, 가 민, please.
เออมึงนึกว่าเดินอยู่ในวันเดอร์แลนด์ น่ารักคือ today good มาก
아, 가민 มีความสุขมากๆ 가 민, 가민, 가민, 저- 저는 막 신나거나
อ่า แป๊บอยู่อยู่ ไม่เป็นไรให้เขาอยู่background กันนะ no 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 don't talk everything
아니 근데 오늘 진짜
อ่ะ
그 약간 작은 쇼 핑몰 뭔가 뭔가 약간
อืม good good
근데 너무 이뻤어요. 그 안에 약간 무슨 그 연못 같은 데도 있고 뭔가 되게 뭔가 소소한 분위기, 한국 같은 분위기, 뭔가 항상 이제 막 그 뭔가 백화점 같은 데 가면 big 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 이러고 어딜 가야 될지 모르겠고 하는데 거기는 그냥 보기 좋게 살 것들 마트도 있고 먹을 것도 있고 그냥 다 모여 있어서 너무 좋았어요. 거기 또 갈 거예요, 내 일.
อืม
วันนี้ที่ไปก็เหมือนจะเป็นห้างเล็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็แบบเขาบอกว่าตกแต่งไว้สวยมากมีบ่อน้ำเล็กๆด้วยแล้ว
아, 안 되겠다. 말하면 안 되겠다.
มัน
ก็แบบ
ไม่ได้เล็กหรอก มันเป็นห้างที่ไม่ได้ออกแบบแนวสูงหกเจ็ดชั้น มันเป็นเหมือนห้างที่ที่ใหญ่มากแต่ดันออกกระจาย มันเลยกระจายแบบเป็นแบบโอ้โหไอ้ร้านอาหารเนี่ยห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบล้าน แล้วก็คือมีทุกอย่างยันซ่อมบ้านสร้างบ้านแต่คือมันออกเป็นทางกระจายอย่างเงี้ย มันไม่ได้แนวขึ้น คือมีครบทุกอย่างจริงตื่นเต้น
อากามินก็ชอบเพราะว่า
วิ่งเป็นวันเดอร์แลนด์เลยกรี๊ดทั้งทางผมก็เอ๊ะแล้วมันมีห่านห่านหงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
คอวีคอวี
คอ
สวอนเหรอคะ
거위,
오늘
거 위.
น่ารักว่ะ today อ่ะมี black black coffee and white
아, 화이트 거위, 블랙 거위, very very สวยมากๆ
coffee นี่
제 가 어디서 거, 거위를 보겠어 요.
แล้ว ผมต้องยิ้มไปเวลาเล่าเขาจะไม่รู้ไม่รู้ตัวไว้นี่
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าคือแบบที่เกาหลีก็ไม่ได้เห็นหงห่านบ่อย
อืม ใช่แล้วคือพี่รู้เปล่าว่าเขาอ่ะเขาไปพยายามนั่งเรียกให้มันเข้ามากลางแดดร้อนๆแล้วคือผมก็ต้องไปนั่งอยู่ตรงนู้นด้วยเอาเปียแปะเปียแปะไม่คือคือคือเขาพยายามไปเรียกเข้ามาเขาพยายามใช่
ๆ몰랐다 고
you you แบบเฮ้ย
자 꾸 계속 이리로 오라고
ถ้าเป็น
아니 가 민이가 그 거위 한테 계속 이리로 오 라
ถ้าเป็นหมาก็ว่าไปอย่าง เรียกไปเถอะ
아,
เรียกไป
고
아니 근 데 진짜
ชั่วโมงนึงอ่ะ
그 얘기라고
กูนั่งตากแดดแสบคอ
햇빛이 엄청 쨍쨍해가지고
มันมันมันเกือบจะมา
그랬는 데
คือผมไม่อยากจะบอกว่ามึงไม่ต้องมาเพราะมึงทำท่าเกือบจะมาแล้วมึงยูเทิร์นอ่ะกูต้องนั่งอยู่นาน
그래서 거위가 저, 거위가 되게 천천히 계속 오는 것 같은 거예요. 그래서 제가 come come here, come here.
เออ มันเกือบจะมามันคงนึกว่าแบบถึงเวลาให้อาหารมันแต่ไม่มีไงมันก็ยูเทิร์นนี่ก็พยายามความพยายามเขามีความพยายาม
거 위도 음식이 있는 줄 알고
อืม
올 거라고 했는데
거위 유턴,
없으니까 <laughs>
แล้วนึกภาพกลางบ่อมันไม่มีหลังคงไม่มีหลังคาไม่มีแดงสิ้นผมก็นั่งเออ
거위 유 턴. I know.
เออ
햇볕에서 계속 앉아 있다 보니까
เออ เออ
아, 아, 찰리는 뒤에서 앉아 있었어요. 뒤, 뒤에서 보고 있었구나.
เออ อืม
ก็แบบว่าเห็นเขาบอกว่าพี่แน็กก็นั่งอยู่ด้านหลังแล้วก็ไม่คิดว่าจะแบบมองเขาอยู่ว่าเขาทำอะไรอยู่
ไม่มองเลยผมไม่ไม่ได้มองเขาผมบอกผมลุ้นในตัวนั้นน่ะเข้ามาเถอะกูจะได้ไป
거위가 이쪽으로 빨리 오라고 했으면 좋겠다고 왜냐면 빨리 갈 수 있 다
เออ เออเอออืมนั่นแหละอ้าวมาต่อต่ออ้าวข้างหลังก็เล่นกันจนเนี้ยอ่ะ
เอ็งไม่ต้องห่วงข้ามีเพื่อน
어
เอ้า
เล่นใหม่แล้ว
เอ อ
ถึงคิวน้าแล้วเหรอลูก
아, 나 보고 있어. 안 녕.
ลาบูบู
ลาบูบูปลอมดิเนี่ยโอ้โห
ลาบูบู
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว
ไปหนูถึงคิวน้าเมื่อไหร่บอกนะลูกนะ
อ่าได้ได้ไม่น่าเกินเที่ยงคืนนี่เราเราขายของกันไปประมาณสามนาทีแล้วเราไลฟ์ไปกี่นาทีนะทั้งหมดแต่สองทุ่ม ห้าสิบห้านาทียังไม่ได้เริ่มขายของเลยมาเรามาขายของกันต่อเราจะเริ่มยังไงดีเจ๊พอเดี๋ยวพอเข้าลิเกจริงๆปุ๊บเราจะขายของยังไงดีเดี๋ยวมันจะลากเรื่องยาวหรือเปล่า พี่ แต่ผมเชื่อว่าพี่อ่ะ
เล่นด้วยขายด้วย
ได้ตลอดเวลา
ได้ตลอด
เราจะมีการ แทรกซึมการขายอยู่ในทุกช่วงเวลาของการเล่น
ทุกช่วงอนูของการแสดงช่วงนี้
ใช่พี่เป็นคนที่หัวไวมากผมบอกให้เลยว่าโยนอะไรไปปุ๊บพี่ก็เล่นได้หมดทุกอย่างพี่แล้วพี่ก็คิดไวมาก
ขออย่างเดียวน้าขออย่างเดียวหนู
ครับ
เอาหมากับไก่นะ น้าขอเรื่องเดียวหนู
<laughs> ได้หมีหมีจะใส่อย่างเดียวเลย
นะ เออ
อ่ะผมย้ำอีกทีนึงก่อนแบบอธิบายง่ายๆก่อนที่เราจะไปเล่นละครน่ารักน่ารักให้ฟังไอ้ให้ดูและกามินวันนี้เขาจะแสดงละครกับเราด้วยแบบจริงจังแบบลิเกลิเกไหน ลองเอ้ย
โอ้โหย Why? 카, 카,
อ่ะ
가 민, 가민 찰리.
excuse me อ่ะเอ่อ you you follow follow พี่เขาอ่ะเอ้ยเนี่ยเนี่ย
찰리 follow, okay.
you เนี่ยสอนซาวแบบว่าลิเกลิเกหน่อย
คุณครู
อืมอืมคุณครู teacher teacher อ่ะ
อ่ะ teacher อ่า come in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  อ่า voice
yeah
come in voice come in voice
Wife.
come in voice อ่าฮะ
Uh,
yes
ดีกว่าผมอีกอ่ะ
เออ
อ่าฮะจะบอกให้ไงจะบอกให้ว่าถ้าเออเฮอเท่ากับใช่
uh,
이렇게 어 하실 때 이게가 네라는 거예요.
แล้วถ้าไม่ใช่อ่ะ
uh,
เออเฮอ yes
uh,
yes
okay.
이게 뜻이
เออ
Uh,
no
uh,
no
no.
พี่คณะ
อ่าบวกเออเฮอ
Uh,
yes เออเฮอเท่ากับใช่
เออ
뜻이 네라는 뜻이에요.
เออ
ไม่เราเยอะกว่านี้เดี๋ยว
어 하 실 때
นี่นี่เขาดิ
โอเคโอเค
그게 뜻이
เออ
ได้ได้เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ
네라는 거예요.
นั้นคนนั้นต้องเยอะสุดนะ
yes.
นั่น
Uh,
อันนี้เยอะหน่อย
เยอะสุด
ของเขา
เออรอคิวก่อนรอคิวก่อนมา
โธ่
Ma.
เออ
Uh,
yes เท่ากับ yes
เข้าเข้ามาอยู่ด้วยพี่เข้ามาอยู่ในกล้องนะกล้องผมเล็ก
เอ อ yes
uh, yes.
นะไม่เป็นไร
เออ
Uh,
no
no.
โอเค
Yes.
โอเค repeat after me
Uh,
yes no
oh,
เออ
uh,
no โอเค
อืม
okay.
แค่
ผมอ่ะ
Oh.
บอกกันมีแค่สองอย่างเท่านั้นถ้าพระเอกถามยังไง
이 거 두 가지 만 해주 시면 돼요. 그 주인 남자 주인공이 무슨 답 그 질문을 하 든 그냥 이렇게 답해.
พี่ระหว่างนี้ช่วยกดซื้อของด้วยนะ พอพอละครยาวไปปุ๊บไม่ได้มาต่อต่อต่อ
Ah, okay.
เบรกเลยนะเบรกขายให้ตลอด
ให้เขาเพื่อนๆให้เขาเล่นไปนะ
ได้ได้
ถ้าเพื่อนๆอยากดูให้เขาเล่นไปนะ เดี๋ยวพี่ปูขายเองนะคะ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าเจ๊
ยังไงช่วย อุดหนุนพี่ปูหน่อยนะคะ
เจ๊เสียงห้ามรบกวนการเล่นด้วยนะ
อ่ะค่ะ
อ่ามาต่อต่อต่อ
เดี๋ยวพี่ปูหาจังหวะเองค่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเจ๊เจ๊เด็กที่ไหนมันเล่นเกมอยู่ไม่รู้เสียงโคตรดังเลยเข้ามาในเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไล่มันกลับบ้านเลย
เออเออเออมาต่อครับ
ถ้าพระเอกเขาถามถ้าเราชอบก็ yes ก็เออ
질문하 면
Uh,
ถ้า
좋으시면 yes로 답변 드
okay.
ถ้าเพื่อน
려도 되 고
Okay.
ถ้าเราไม่ชอบเออ
ๆเพื่อน
Uh,
เออเออโอเค
마음에 안 들면 그냥 no.
เอ็น ดูพี่ ปู
uh, okay.
โอเค
ช่วยซื้อหน่อยนะคะเพราะว่าเขา
โอเค
โอเค
จะเล่นละครไปแล้ว
โอเค แล้วผมอ่ะ
เขาจะไม่ขายแล้ว
เดี๋ยวนะให้สอนก่อน
อ่าโอเคมา
ณช่วงอวกาศต่อจากนู้นไปนี่นี่
나레이션 들어줘 요.
ณช่วง ณช่วงอวกาศต่อจากนู้นไป
นี้ไป
ท่านจะได้พับกบ
ท่านจะได้พบเจอพบกับ
แหม
ผมในเรื่องผวนคำถนัดด้วยมาอืม
เอาซะท่านจะได้พับกบ
ท่านจะได้พบกับ
คณะลิเกที่มียอดขายที่สุดในช่วงนี้กับเคหอมสินนำโดยผู้นำทีมงานกับไอ้หนุ่มพระเอกลิเกยอดขายทะลุล้านแน็กชาลีและนางเอกจากต่างประเทศน้องกามินด้านหน้าเวทีช่วงนี้พร้อมแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าเคลียร์เวทีกันสักครู่หนึ่งขอให้ทุกท่านได้พบกับพระเอกลิเกโอเคอ่า
เฮ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อย่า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 เราไม่มีอะไรกันทำเสียงให้ดูเฉย
อ่า หมีจะใส่อย่างเดียวเลยอ่ะผมชอบเนี่ยถ้าเป็นแก๊งตอนมัธยมนี่มันเป็นที่หนึ่งเลยนะมีอะไรเปิดก่อนเลยเออกล้าเปิดอะไรกับคนเออ
เนี่ยกูก็ไม่สู้คนเลยนะ
เออ
ระหว่างที่เราเบรก
มาต่อพี่
รับชมยังไงก็กดตะกร้าด้วยนะคะใส่
ช่วงนี้เราจะให้ทุกท่าน
แป๊บแป๊บเจ๊ เจ๊ไปพูดใส่กล้องอะไรไม่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อ่ะเจ๊อย่าลืมนะว่ามีไมค์อยู่ตลอดเวลาอยู่ตรงนี้ติดไว้ตรงนี้อืม
ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ๊แกไปพูดใส่หน้าจอทีวีคิดดูดิ
มีตั้งแต่
เราเป็นลิเกที่สบายสบายมากเท่าที่น้าเคยไปเล่นมาเลยหนูเว้ย
มีตั้งแต่หนึ่งหลอด สองหลอด สามหลอด
ได้ครับ
สบายสบายนะหนู
สบายเกินไปใช่ไหมมาต่อต่อ
อ่ะ สบายสบายซามา พ่อจ๋าแม่จ๋า เปิดใจรับ พระเอกหน้าใสคนนี้ รำหนู พระเอกยอดขายตลอดกาล แน็กชาลีปรบมือ นำทุกท่านมาพบกับศึกรักกันนะครับคืนนี้ กับเรื่องราวที่มีชื่อว่า ฉันรักเธอ เธอ รัก ชาลี ฉากนี้ทุกท่านมาพบกับพระเอกลิเกช่วงนี้เจรจากันหน่อยเท่าที่น้าสอนมาเมื่อกี้เลยนั่งเลยลูกเลยเจรจากันหน่อยร้องก่อนสักหน่อยลูกเอ้ย ลำลำน้าสอนยังไงลำลูกเลยลำลำลูกสวยลูกขายของด้วยลูกขายของด้วยลูกโยนด้วยลูกขายของเอาพูดเลยอยากขายของอะไรตอนนี้ตอนตอนดนตรีมาขายเลยลูก
ส่งมาให้หน่อย
ขายเลยลูกขายของเลยลูกเลย พูดเลยเจรจาเลยลูกเลย
ส่งให้หน่อยส่งให้หน่อย
จงเลยจงเลยได้พ่อจ๋าแม่จ๋า
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ใช้สำหรับอะไรก็ว่าไป
ใช้อะไรอ่ะ
ใช้สำหรับอะไรอะ ใช้สำหรับอะไร
ตัวนี้เนี่ย
อ่าใช้สำหรับอะไร
เหมาะกับคนที่ออกกำลังกาย
อ่าใช่จ้ะ
และรู้สึกว่าปวดเมื่อย
จ้า
พ่อจ๋าแม่จ๋า
จ้า
เอาไปใช้ทากันนะ
เชื่อนะจ้า
เชื่อแน็กจ้า
พ่อจ๋าแม่จ๋าเสียงปรบมือให้กับไอ้หนุ่มหน้าใสหน่อยจ้ะ
เอ้ เฮ้ยได้อยู่ป่ะพี่เสียงอ่าพี่ต่อต่อผมผมพูดต่อผมร้องต่อเองพี่
เออได้ได้ได้เอาได้ได้ ได้ได้ได้ ได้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  ล้ำก่อนล้ำก่อนล้ำก่อนขายของก่อนขายของก่อนยังไงยังไงมันมีอะไรบ้างอะไรเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้จำได้หรือเปล่า
สารสกัดจากธรรมชาติ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
พ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าลืมด้วย
พ่อจ๋าแม่จ๋าสารสกัดจากธรรมชาติ
ฮะ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
กินเป็นยังไงกินเป็นยังไงบอกพ่อจ๋าแม่จ๋าด้วย
กลิ่นหอมรู้สึกชื่นใจรู้สึกสดชื่นทาไป
อย่าลืมล้ำอย่าลืมล้ำไอ้หนูอย่าลืมล้ำอย่าลืมพ่อแม่กำลังชอบเลยอย่าลืมล้ำมึงอ่อนๆไอ้หนู
เย็น
ยิ้มยิ้มลูกยิ้มกวาดลูกยิ้มมุมเดียวลูกมุมซ้ายอย่ายิ้มมุมขวาลูกยิ้มมุมซ้ายเออซ้ายไว้ลูกซ้ายพ่อแม่อยู่ทางซ้ายลูกพ่อแม่อยู่ทางขวาลูกยิ้มขวาลูกยิ้มขวาสวยและนี่คือการได้รำของพระเอกยอดขายตลอดกาล ฮันนัท พระชาลีพ่อจ๋าแม่จ๋า
ถ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าถูกใจ สามารถกดตะกร้าเหมือนของพวงมาลัยได้เลยนะคะ
ขอพวงมาลัยเธอหน่อยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า นี่ สวย เศร้า เออ สวัสดีให้น้ำดู จากภาคเหนือคุยกันไปภาคเหนือหน่อย
เอาไม่รับอ่ะ
เอาทีมงานคว้ามาเหรอ
เออ
น้าไม่ได้ดูลูกน้าแก่ลูกเลย
ต่อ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 
เจรจา บอกเขาเป็นเราเป็นใครยังไงหนูเอ้ยบอกไปถ้าหนูไม่รู้เรื่องก็ถามนะลูก เรื่องมีในหัวนะหมดแล้วลูกเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
ผมชื่ออะไร
ใช่ใช่
ข้าชื่อ สุสาคร
คนละเรื่อง จะบ้าเหรอ
ข้ามีนามว่าชาลี
ใช่ หล่อซะแล้ว เนี่ยเหรอชาลี นึกว่ารวย ที่แท้ก็พระเอกลิเกธรรมดา มีแต่หน้าตาดีเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละครสั้น
โอ้โห
มันชาวละครสั้นเอามาทำไม
ผมก็เลยจะเข้าเลยจริงๆแล้วผมไม่ใช่พระเอกลิเก
จริงๆแล้ว ไม่ใช่พระเอกลิเก หรือจริงๆแล้วเธอคือ
ผมคือประธานบริษัท
ท่านประธาน
ผมไล่คุณออก
โอเคกูออก
กรรมกรให้หมีจะใส่เฮ้ย
ไป ไอ้บ้า
อ่า
ไป
อ่า อ่า อ่าออกไปก่อนอ่า
โอ้ย ไม่จบ
ผมต้องบอกก่อน ผมจะบอกให้อะไรรู้ป่ะ จริงๆหมีกลัวอะไรรู้ป่ะ วันนั้นน้ำหอมกลิ่นทุเรียน เฮ้กามิน you remember ที่ in cafe อ่ะ มี want eat มีหิวข้าว มีหิวข้าว ชาลี open perfume ทุเรียน มีเฮ้อ มีเฮ้อแล้วถอยหลังเฮ้อเฮ้อเฮ้อแล้วไปหลบตรงกามินพี่เฮ้อแล้วหลังจากนั้นให้ข้าวกิน มันไม่กินอีกเลย เหมือนกินมันติดในจมูกเออผมไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ในคลิปตลกในของจริงหมีอะ หมีที่ว่าชาลี perfume แล้วหมีดมหมี
Yes, yes, มีตกใจ
หมีตกใจอ่ะ อ๋อเออแปลกดีมาวันนี้เราคงไม่ได้ขายของแล้วแหละมาเออเข้าขายของนิดแป๊บนึง
เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆแบบอยาก
กามินมาช่วยขายของหน่อยอ่ะเอาเข้าต่อต่อต่อเลยพี่มา
อยาก
คุณพ่อพี่คุณพ่อพี่มา
อาจจะ
เข้าเลยไหม
เดี๋ยวเอาตรงนี้นะยังยังยัง
เข้าเป็นเรื่องเลยมามา
ยังยังเปิดตัวพระเอกลิเกไม่หมดเลยขายก่อนยังไงก็ได้
ทุกคน อ้าว
ทำกรรมทำเวรอะไรกับมันมา
จริงๆยากนะการแบบว่าเล่น
ทุกคนหอมเขียวครีมนว
ละครจริงจังไปด้วยพี่ปูเห็นไหม เจ๊ แปลว่าเราไม่สามารถเล่นละครจริงจังไปด้วยแล้วขายไปได้ด้วยจริงๆแบบที่ผมบอกอ่ะมันมันยากมากจริงๆ
ด ครีมนวดยกระดับครีมนวดสุดหัวหมอสำเร็จเนื้อสัมผัสบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะกลิ่นหอมจากธรรมชาติ
อืม ธรรมจ๋านะฮะ
ธรรมชาติ
อืม
ธรรมช
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
าติ
แต่ต้องบอกบอกก่อนว่าอันนี้หอมจริงๆหอมจริงๆ
เอ้ย yes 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 ออร์แกนิกปราศจากซิลิโคนครีมนวดสไตล์ไทยให้ความ
ใช่
อืม
รู้สึกผ่อนคลาย ผลิตจากสารสกัดอ่าผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติ
อืม
ปราศจากปราจากปราจากสารปราศปราศจากสารเคมี
อืม อืม เคมี่
เคมี
very น่ารัก today ชาลีหล่อปะดูสิ
ตะกะสอง
ไม่มีคำตอบ
ทุกคนตะกะสองสินค้าสามกล่อง สินค้าสามกล่องได้ที่ติดโทรศัพท์ไลน์การ์ตูนชาลีกามิน
ว้าว
หุย
โอ้
อันนี้คือไปติดหลังโทรศัพท์เหรอพี่
ใช่
อันนี้ไปติดหลังโทรศัพท์ได้นะเพื่อนๆแล้วคือ
ต๊อกได้นะคะ
มาได้ไหมนี่
คือมันทำ
ต๊อก
มันทำให้จับง่ายขึ้น
จริงจังเลยนะนี่
แกะเลย แกะแล้วก็ติดได้เลยนะคะ ไอตัวไอตัวแผงสติ๊กแผงยาดมก็เป็นสติกเกอร์นะคะ
ตะกะสองสินค้าสามกล่อง ได้ที่ติดโทรศัพท์ไลน์การ์ตูนชาลีกามินห้าร้อยเก้าสิบสองบาท
หมี หมีมาหมีมา หมี เอาเอานี่เอาเดี๋ยวผมเอามา
ตะกะสามสินค้าห้ากล่องได้ยาดมสมุนไพรและสติกเกอร์ไลน์การ์ตูนลิเกเก้าร้อย
หมีมาหมีมาหมีมา
เก้าร้อยสิบสองบาท ตะกะสี่สินค้าสิบได้อีกสองเล
ใครใครให้หมีเข้า
เลได้ร่ม ไลพิเศษหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ 이거 음, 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 음. 찰리 까민 어, 아니 그, 이, 이, 이 제품 많이 사랑해 주세요.
นี่
เออ
your phone your phone ต้องแปะนี่เข้าใจ
รับรับ รับ product ตัวนี้ กันเยอะๆด้วยนะ
You you go you my phone.
คะ
<laughs> กูหันไปเครื่องกามินพี่ก้าช่วยกดหัวใจอยู่ <laughs> โอเคมาต่อมาลองเข้าเรื่องต่อทำไมพี่พาผมออกเรื่องนอกเรื่องตลอดเลย
ใครพาออกไอ้น้าไม่ได้พาหนูออกเลยลูกเอ้ยมีแต่หมาน้องนี่แหละพาน้าออกเรื่องตลอดเลย
ผมเนี่ย <laughs> โอเค มา <laughs> ไม่ผมพามันออกไปแล้วตอนนี้ปลอดภัยแล้วเออ
อะไร ไม่เป็นไรน้องอยู่ข้างในก็ได้
อยู่ข้างในก็งับไปดิ
น้ำจริงเหรอ
งับดิ อืม ไม่ <laughs> เป็นไรพี่ขาสวยๆอยู่
동 ตะกร้าสามนะคะ
ลุ้น
ลุ้นๆเหรอ
ได้ห้ากล่องเลยนะคะเก้าร้อย
มันปลอดภัยเกินไป
อืม
ใช่ไม่มีอะไรตื่นเต้นใช่ไหม
เออ ไม่ถูกเลย
อืม มาเดี๋ยวเราเรามาลองเล่นละครกันดีกว่าให้กามินได้โชว์การเล่นละครแบบน่ารักน่ารักมาละครเรื่องแรกนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่เราอยู่กันที่ร้านร้านสนุก สุดยอด
여 러 분
เฮ้ยเข้าทันว่ะ
เอาดิ
เฮ้ยเอาหน่อย
สุดยอดไหมพี่
자 기 전 에 자
ไอ้หนู
อ่า
기 전에 이
ไอ้หนูอย่ามา
อ่าเอามา
ไอ้หนูอย่ามาลบเหลี่ยมนะนะ
อย่าให้ลงด้วยวันนี้โต๊ะสนุกสี่คนแข่งกัน
이런 아 니면 귀 밑에
นะไอ้
อืม
살
ไอ้หนูอย่ามาลบเหลี่ยมนะนะ
로
นะไม่ได้เหมือนคนอื่นนะลูกนะ
อืม อ่า อ่า
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บอย่าอย่า
อ่าอ่าอ่า
편안
อ่า
อย่าอย่า
느 낌을 받을 수 있어요.
อ่า
อย่า
มีฝนคิวด้วยเออ
อันนี้เขาบอกว่าก่อนนอนนะคะถ้าใคร
เออ
อย่าให้เขาขายก่อนอ่ะ
รู้สึก
เออ <laughs> ไม่มีใครสนใจเรา
ปวดเมื่อยอะไร ทาครีมตรงบริเวณคอบ่าอะไรเงี้ยค่ะก่อนนอนแล้วก็ทำให้เราหลับสบายขึ้นนะคะเพราะว่าจะช่วยผ่อนคลาย
เออ
เบส <laughs> กูยิงไปสี่ลูกแล้ว
ไม่ได้อย่ามาวางสนุกนะถ้าไอ้หนูจะทำต้องแบบนี้ลูก
อืม
ยังไงยังไง
ยังไม่ได้ยิง ยังรอให้ยิงก่อนเฮ้ยรอให้ยิงก่อน เออดู เอายังไงอ่ะเอา
โอ้โห
เห็นไหม เอา ยังไงอ่ะเอาเอาดูอ่ะเอาดูลายอ่ะ
ลูกขาวลง
เอาขาวลงเหรอไอ้บ้า ดูตั้งนาน
อันนี้คือเดินไปกลางโต๊ะชนโต๊ะงี้ได้เลยเหรอไม่อ้อมหน่อยเหรอ
วับ
อันนี้มัก
เออ
เออ เอาซะหน่อยอะ แหมเดินสวย
อืม
ไอ้หนูนายให้หนูเริ่มก่อนเลย เพราะเรื่องเราไม่ไปถึงไหนเนี่ยเอาจะยิงก่อน ไม่ได้ตรงนี้ ไป ถึงเล็งดีๆดูศูนย์ถ่วงให้ได้ใช่หยิบไม้แล้วแทงอย่าโดนหน้านะระวัง ไป ให้ได้ยังยังอ่ะอีกนิด
ไปไปขายของกันเดี๋ยวคนด่า
วันนี้ตั้งใจจะไปปาหาพระอาจารย์ เพราะปีนี้ วิชาธนูก็มีฤทธิ์เดชเยอะเหลือเกิน ไม่ต้องไม่ได้บอกอะไรเลย
เน่ you are บอกเขาเขา very good remember very good
가미님 기억력이 좋다고
어, 그래요? 저 기억력 안 좋 은데.
เอา
แต่เขาบอกว่าเขาไม่จำไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำไงได้ทีละทีละคำทีละคำทีละคำ
อืม
เออ
ให้กามินร้อง
ร้องหรือพูดก็ได้
อ่ะพูดพูดลิเก
เอาแล้วแต่เลยเออมามามาเอาเริ่มเรื่องก่อนต้องเริ่มยังไงก่อนเอาเข้าแบบเจอกันแล้ว
ได้เดี๋ยวทำให้เอาตอนนี้เลยเหรอ เขาเอาเจอเลยเหรอ
เอาเป็นฉากจีบกันจีบกัน
ไม่ไปหาพระเจ้าตาไม่เอาของดีแล้ว
หาดิแต่ว่าหาปุ๊บเที่ยงคืนเลยนะหรือพอเลย
ฮะ
เลยแบบฉาก
เนี่ยพระเจ้าตาจะนอนแล้วดูนะพระเจ้าตากูจะนอนแล้วนะตอนนี้
เลยเลยแบบเอาแบบฉากพระเจ้าตา
อ๋อสมหวังแล้ว
สมหวังแล้ว
อ๋อได้เลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวให้พระเจ้าตาให้ของดีไป
เออ อืม
ฉากจีบ
นะแม่ก็เอาพระเจ้าตาเข้ามานั่งดูได้เลย
เอาจริงเหรอเฮ้ยจริงเอ้ยพระเจ้าตามาก่อนมาพระเจ้าตาเข้ามาก่อน
จริง อ่า อันนี้เป็นคุณคุณพ่อพี่จริงๆเลย
อันนี้พ่อจริงๆ
โอ้ย
อันนี้พ่อผมจริงอันนี้อันนี้พ่อ
อันนี้พ่อพี่จริงอืมสวัสดีครับผม
อันนี้พ่อจริงพ่อมาช่วยผมอันนี้พ่อจริง
สวัสดีครับ
นี่จะให้เข้าเที่ยงคืนเหรอ
ตอนแรกกะไว้เร็วๆพี่แต่ว่าพอไปแป๊บๆนู่นนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับผมว่าอืม
เอาพ่อเชิญนั่งข้างบนหน่อย
อืมอืมอืม
ประทับประทับประทับ
ประทับ เสด็จพ่อประทับข้างบนก่อนบนอีกเสด็จพ่อประทับเพราะ
ประทับข้างบนใช่ไหม
พระเจ้าตาพระเจ้าขา บัดนี้ ข้าพเจ้า จะขอถวายรายงาน ด้วยเนื่องว่า สุนัข ดุเหลือเกินพระพุทธเจ้าค่ะ
ในเมื่อสุนัขมันดุ ทำไมไม่เอาน้ำสาดหน้ามันเล่า
พ่อถ้าเอาสัตว์เมื่อกี้ยังทำไม่ได้เลยพ่ออย่าไปสาดเลยอย่าไปสาดเลย
ทำไมอ่ะ มันดุใช่ไหม
มันดุเขาให้อยู่เขาให้อยู่เฉย
ก็ให้มันกัดไปสิลูก
ต่อขายของให้มันอยู่เฉย
ข้าพยายามห้ามมันสุดๆแล้ว โหเสียงเป็นลิเกยังไงเนี่ย
เวลาเสียงลิเกหนูเอ้ย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงลูกเอ้ยจับไปลูก
อืม
เดี๋ยวนะบอกให้ขายตอนไหนหนูขายนะ
ได้ครับ
หนูใจเย็นนะลูกนะ หนูถามว่าเมื่อไหร่นะหนูถามว่าอะไรนะเมื่อกี้
เสียงลิเกต้องเป็นอย่างไร
เสียงสูงอะเจรจาเสียงสูงไม่ได้ low low king low king
โลคี
low king หนูจะเจรจาเสียงสูงไม่ได้ต้องเจรจาว่า
อืมอืม เออดีลูกดี
พระเจ้าตา
ค่ะพ่อ
พระเจ้าตา
พระเจ้าตา
เฮ้ย เก็บสุดยอด ต้องแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวพระเจ้าตา
ไม่ ไม่เสียแรงอ่ะ
จะเด็ดรางวัลให้
ไม่เสียแรงอ่ะจังกูจะร้องไห้ตรงๆไม่เสียแรงเลยอันนี้ดีสุดเลยกูบอกเลย
แต่
ไอ้สัตว์กูจะร้องไห้
อ่ามา
ไอเนี้ยดีสุด
ต่อ
พระเจ้าตา
พระเจ้าตา
แค่นั้นขายของเลยลูกเลย
เพื่อนเพื่อนๆคะ
ทำไมล่ะลูก
ตะกร้าหนึ่งหลอดกับสองหลอดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าฮอตมาก
เดี๋ยว
นี่ถามพ่อเจ้าตาแล้วทำไมจะขายของอีกแล้ว
ฮอตจนตะกร้าแบบแตกไปแล้ว ฮอตจนตะกร้าแตกไปแล้วเพื่อนเพื่อนๆเอ่อเพื่อนเพื่อนๆซื้อที่ตะกร้า สองสามหลอดได้เลยนะคะ ตอนนี้ราคาเหลือห้าร้อยเก้าสิบสอง
ผมนึกว่าหมามา
บาทนะคะ
หลานนวดให้นะ
แล้วก็ถ้าตะกร้า
ค่
ถ้าจะ
สิบ บวก
ะ
ดูเฉยๆก่อน
สองจะได้ สิบสอง หลอดแถมได้ร่มด้วยนะคะ ถ้าหารเฉลี่ยแล้ว ถ้าหารเฉลี่ยแล้วจะตกหลอดละไม่ถึง สองร้อย บาทเลยนะคะ ได้ร่มด้วยแล้วก็ได้อ่าที่ติดโทรศัพท์ด้วย นะคะเพื่อนๆลองดูนะ
ร่มเนี่ยสวยมาก
โลคี
ร่มเนี่ยสวยมาก
น้องแนทบอกว่า
สุดยอดเบาซาวหน่อยฮะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ทำมาถือว่าเขาทำถึงนะเจ้าเนี้ยร่มน่ารัก
ดีนะ มาดี
หลานก็ขยันทาเหลือเกิน
นวดนวดบอก
<laughs> หลานหลานขยันทาหลานขยันทา
เจ้าตามาก
ลานขยันทาลานขยันทา
เออ
เพื่อนๆคะอันนี้บอกได้เลยว่าซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่แบบยังไงไม่ผิดหวังแน่นอน
ได้เลย
อ่าผมบอกเลยว่า
อ่า
ซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเพราะต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยคือ เหมาะเลยสำหรับใครที่แบบว่าคือออกกำลังกายแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อผมไม่รู้จะอธิบายไงต้องให้เพื่อนๆได้ลองจริงตัวนี้เนี่ยมันขายยากเนื่องจากว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ชอบแบบว่าครีมที่เป็นสมุนไพรอะไรเงี้ยอ่า
ใช่
แต่ว่าพอทาไปแล้วอะค่ะกลิ่นมิ้นท์หรือว่ากลิ่นแบบมันจะสดชื่นขึ้นมาเลยแล้วมันก็
มีผิวมะกรูดด้วยค่ะ
อ่า ใช่มันจะปราศจากแอลกอฮอล์นะคะเขาใช้สมุนไพร
อืม
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
ผมเชื่อว่าหลายคนจะชอบหลังซื้อไปแล้วแบบว่าผมบอกเลยว่าหลายหลายคนจะชอบพอใช้ทาตรงที่คุณรู้สึกแบบว่าสำหรับใครที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วมันปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยคุณทาได้เลยอันนี้จริงๆนะบอกกามินว่าเดี๋ยววันไหนเราเริ่มออกกำลังกายหรือว่าเราเวลาเราเราซ้อมเต้นยกตรงยกตัวเนี่ยเรามาใช้ตัวนี้กัน
이거 너무 엄청 좋다고 나중에 우리가 운동 시작했을 때 이걸 한번 써보자고.
어허.
오
좋아요.
โอ้โหพูดตั้งใหม่
ดีค่ะ
กามินบอกว่ากามินไม่ได้ออกกำลังกายแล้ว
사 이제 운동 하시나요?
เออ
해야 돼요.
ต้องออกกำลังกายนะคะ
เออ
อ่าจะได้หุ่นดี
ใช่ วันนี้ผมก็เริ่มแล้ววันนี้ผมเริ่มเริ่มออกแล้ว
เย็นไหมจ๊ะ
เย็น
มา ต่อต่อครับท่านพ่อ
ต่อเลยค่ะ
อืม
ขายเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เราเบรกพักโฆษณาเป็นรอบๆ
อืม
เพราะว่าการที่จีบใครสักคนหนึ่งเจ้าตาขา ให้ของดีหลานไปหน่อย
อืม
ให้ของดีหลานไปหน่อยเจ้าตาขา เพราะว่าหลานเนี่ยอยากจะมีแฟน
นี่นะ เออเจ้าแน็ก
อืม
นี่เจ้าแน็ก
ครับ
นี่นะพระเจ้าตาจะให้หลานไปนะหลานอย่าลืมนะ อย่าเปิดนะ
ทำไมล่ะครับ
ไม่ถึงเวลาอย่าเปิด
ไม่ถึงเวลา
ทำไมล่ะครับ
ไม่ถึงเวลาอย่าเปิดจำเป็นค่อยเปิด
ใช่ ถ้าจำเป็นแล้วค่อยเปิด
เจ้าตาให้ไว้ อันนั้นนะก็ไม่รู้เพราะว่าเป็นของดีจากเจ้าตารับ
นี่เป็นของดีนะ
รับไว้ลูกเอ้ย
นี่เป็นของพระเจ้าตาที่จะมอบให้หลาน
รับไว้
นี่คนอื่นนะพระเจ้าตายังไม่ให้เลยนี่จะให้หลาน ให้หลานไม่จำเป็นอย่าเปิดฉุกเฉินเมื่อไรเปิด
เปิดทันที
อ๋อ
รับไปเลยลูกริงนาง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  ซาวตกใจไงทำให้ รับของซาวตกใจเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นเหรอ
เพิ่งเคยได้ยินนะพี่
เหรอไม่เป็นไรช่างมันผ่านไปผ่านไปไม่เป็นไร
ค่าค่าตกใจ
ฮะ
ค่าตกใจอยู่
ตกใจไงของดีรับไปบอกเฮ้ย
ตกใจอยู่
อะไรประมาณนี้
อืม
ไม่เป็นไรโอเคเจรจา รูปเลยให้เจ้าตาอยู่เป็นพระพุทธรูปอยู่ข้างหลังให้ ผู้หญิงอ่ะมีไม่กี่อย่างหรอกน้าจะบอก
อืม
อย่างแรกไอ้หนูร้องเพลงเป็นไหม
เป็นอย่างงี้
อย่ามาโกหกเลย
เอาก็ลองมาสักท่อนสิอ่ะ
มามาซ้อมกันหน่อยโหไอ้น้านี่ไม่ค่อยเชื่อใครหรอกหนูเอ้ย
ซ้อมมา อืม
อย่างร้องเพลง อันนี้ถือซะว่าเป็นไมค์ลูกเอ้ยจับไว้ลูกจะได้ขายของให้เขาตลอด
ได้มา เนี่ยจับอยู่เนี่ย
น้าขอนาทีหนึ่งขายให้เขาหน่อยลูกก่อนร้องเพลงลูก
อืม ผมจะบอกให้เลยว่าตัวนี้เป็นครีมที่ทาสำหรับใครที่ออกกำลังกายปวดเมื่อยปวดล้าตามร่างกายจุดไหนเพื่อนๆทาได้เลยผมบอกให้เลยว่า
สำหรับ
สำหรับคือคุณลองนะผมเพื่อนๆชอบยิ่งใครที่ชอบกลิ่นสมุนไพรเนี่ยคุณชอบแน่นอนกลิ่นหอมทั่วสตูตอนนี้อืม
จ้ะ น้าก็ชอบโอเค ไอ้หนู
อืม
น้าจะบอกว่าจีบผู้หญิงไม่ยากหนูชอบคำไหมเมื่อกี้
ชอบ
ชอบไหม
ชอบมาก
เยอะไหม
เยอะมาก
ร้องเพลงไปนะ
อย่างงี้
เฮ้ยอย่ามาโกหกนะ
ก็ต้องลองดู
เอาสักเพลงหนึ่งไอ้หนูเอ้ยน้าแล้วอยากจะฟังแล้วเกิน
อืม จัดเพลงลิเกมาผมร้องตาม
เอาเลยดิ
เอาเลย